สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ นางรำนะคะ บ้านจำปาดงก็ทยอยเดินทางมาแล้วนะคะ 9:30นะคะนะก็รอเจ้าภาพเนาะเจ้าภาพเดินทางมาเองนะ FC นะก็น่าจะมาจากกกอกนะคะ เพราะเมื่อวานเห็นแม่ออฟไปรับที่สนามบินนะคะ ก็คงจะเดินทางมาพร้อมแม่ออฟนะคะ นัดเวลารำ 9:30นะคะ ตอนนี้ก็2 โมงกว่าแล้วนะคะ นางรำชาวบ้านก็ทยอยเดินทางมากันนะคะ ตอนนี้เราไปดูที่ครัวกลางกันนะคะ FC เขาทำอะไรกินข้าวเช้านะคะ ป้าสาก็กินข้าวมาจากวัดนะคะ กินข้าวมาจากวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูที่ครัวกลาง เขากินข้าวกับอะไรกัน กินแล้ว กินข้าวเช้ามาจากวัดเรียบร้อยแล้ว กินกับหยัง
มาแม่มาถาม
เอาเลย แล้วแล้วไปหา
ว่าสิว่าเพื่อนภาษาอยู่
เอากำลังอัดคลิปนี่เว้าเลย
มากับแต่งตัวรถ
เออย่านบ่ได้รำเนาะ เออ
หลายมื้อแล้วบ่
เออ
หลายมื้อแล้ว
แม่ละเพิ่นได้รำสู่มือเนาะ
จักอยู่ไส
ผู้อื่นบ่ได้รำเด้สันย่านบ่ได้รำตัว
กินเบิ่งก่อนบักอันนี้
เอาแล้วบ่ตัวเอาแล้วบ่
ตักเราได้ตักเราได้เอาไว้ให้นั่นเอาไว้ให้ทันทรายข่อย
ผักกูดบ่ ออมขี้เหล็กอีกแล้ว
เอาไว้ท่านซ้ายเสือ
สั้นทะสั้นทรายเสด็จเถาะ
ชายไหนชายเสือบ่
ท่านซ้ายก็ยังบ่เสด็จ
ชายเสือหรือชายมืด
ชายเสือ
โอ้ยเหลื่อมตา
ซ้ายมือน่ะบ่ได้เห็นเลยตั้งแต่เมื่อวานนี่ไหน้
โอ น
นิมนต์พระติล่ะ
นิมนต์พระบ่แม่นขึ้นอืดละบ่
ยากข่อยว่าอยู่
ไปแม่นิน
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ
ไปมนต์พระแม่ ไปมนต์พระนุแม่ ลุงมืดขึ้นอืดแล้วว่าสิ
อัน อันนะ แม่พี่บอกอันแกงเผ็ดนี้ค่ะ
ไป
เออ
แกงใส่หยัง
ปักอันนั้นแหละปลาหมึก
ไหนรถอะไหนรถไถ
ปลาหมึก เล็กมันขมโพด
จ้ะได้แม่ไปถามหา
ที่เล็กมันจืดเฮ้ย
ถามหาอยู่
เอ้ามือนั่นก็ต้มสองน้ำบ่แม่นบ่
เป็นจังไดภาษา
ถามหาตั้งแต่เมื่อวาน
ตามข่าวแน่อันลุงเสือน่ะเป็นอะไร
ฮะ ลุงเสือบ่
ไม่ได้ฮับไปเยี่ยม
เมื่อวานไปอยู่เป็นหยังคือบ่ไป
ไปเมื่อวานนี่ฟ้าวมันคำ
บ่
ลูกหลานคอยกับลงไปท้ายทีมหาหน้าที่ขึ้นมาลูกหลานคอยหยุ่มกัน
อยู่ใส่ล่ะ
เป็นอะไรยงกันเองจัง ยงกันเองจัง
สามคนมินน้อย ไอ้หมิว
เออ
ไอ้พลอย
ไอ้พลอย
เออ
อันสองตู้กันลงไปเอาของมาให้ปู่ให้ย่า
อืม
ขึ้นมาเสียงโลกก็ยังหยอกกันในรถ
บ่
ยุ่มกัน
เป็นมารถที่ปีน
เพิ่นโดนโดนเพิ่นพ่อหมู่ติเพิ่นได้หมู่
แมน
เหรอมินเมื่อวานทำอะไรกันที่รถ
เออ ทำอะไรกันเมื่อที่รถนะเมื่อวานน่ะ
นั่น
ทำแกล้งพี่หมิวอะไรนะ พี่หมิวร้องเลย
มินน้อยก็เลยได้หมู่
มิ นแกล้งอะไรพี่หมิวนะ
อะไร
เมื่อวานเนี่ยโอ้ยยังแบบอันลุงจีจนมาเลิกไปหาหน้าที่ขึ้นมาสิยุ่งกันแล้ววะ
หัวเตอหัวเตอ
มีแต่เด็กน้อยบ่มีผู้ใหญ่เลย
เออ
เอ้ย
ขึ้นมาบัดนี้ บอกถามยาอยู่ว่าลุงเสือเป็นยังไงเราว่าบ่ได้ไปเลยข่อยก็ถามข้าวเอาเราว่า
เออเราก็บ่ได้ไป
เอออันนี้เขาก็ถามเจ้าบัดนี้เป็นจังได
อืม ก็เป็น จังไดก็เป็นคือเราเคยเป็นหั่นแหละ เออ แล้ว เอา
เราเหมอบอก
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
กินข้าวเช้า
ตกใจ
เอากินข้าวเที่ยง
ยายตกใจเลยอ่ะ
กินข้าวเที่ยง
อืม
ปัจจุบันตกใจเลยอ่ะ
แล้วก็นอน
เออ
ข้อยก็ว่าเราบ่ได้เป็นหยังก็อยู่นำกันดีๆเนาะก็กินข้าวกินหยังข้อยไปซื้ออั่นไปเอาหมากพริกไปเอาหมากข้าวโพดอยู่สวนเขาแล้วก็ไปนำ
อืม เออ
แล้วก็ว่าไปหาข้าวหมาก
ผ้ามันเนี่ยมันลุงพลังกับผ้าหนูนั่นแหละ
เออ
เราไปนอนถ่าข่อยอยู่เถียงแล้วข่อยไปเอาอันหมากสลีมาก็มาแวะหาเราอยู่เถียง
อืม
กลับมาฮอดเฮือนเราก็มานอน
อืม
นอนแล้วก็เที่ยงก็ลุกกินข้าว บ่เที่ยงหรอกว่าบ่ายแล้ว
อืม
กินข้าวแล้วก็ นอนนั่นอยู่ตะแคร่นั่นแหละเพิ่นก็ว่า
จะทำโทรศัพท์ได้ตกเนาะ
เออ
ฮ้อนเพิ่นไปนอนอยู่เป
อืม
ข้อยก็ว่านอนปกติข้อยก็เข้าไปนอนในเรือนเลย
เออ
ยามมื้อแลง3 โมงกว่าข้อยก็สิไปตลาดนัดไปหาเบิ่งแนวกินซื้อแนวกินไว้ใส่บาตร เห็นแต่ลงมานอนอยู่ ดินนั่นแหละปูสาดนอนอยู่
อืม
แนมเบิ่งก็คืออันหัวกับหมอนก็คือจังลอยแต่แสะอยู่
โอ
ข้อยก็ว่า
้
ลุงเสือนี่นอนนี่บ่ปกติอีกแล้วเพราะว่าเราเคยเป็น
อืม
มันนี่ก็แล้ว ข้อยก็บ่ได้ไปปลุกดอกข้อยก็ไปตลาดนัด จนกลับมาก็ยังอยู่นอนท่าเก่าอยู่ ลูกเพิ่นนี่เป็นแนวใดน้อวะ ข้อยก็เลยไปปลุก ไปปลุกก็บ่อื้อบ่เอ้ออิหยังแล้วก็มีแต่ลืมตาเบิ่งข่อยแมบหนึ่งแล้วก็หลับต่ออีก
เออ
ข้อยก็เที่ยวไปปลุกอยู่สามเทื่อสี่เทื่อก็ยังคือเก่าอยู่เอาเพิ่นนี่เป็นอีกแล้ว
เออ
เออข้อยก็ แต่เว้นพุ่นแหล้วเนาะก็
โทรหาบักมืด
บ่แล้วโทรหาบอกมือจนเอาขึ้นรถแล้วแล้ว
บอก
อืม มันก็เลยลุงเล่แล้วมาก็เลยลุงเล่เจ้าไปปลุกเบิ่งดูว่ะ ลุงเล่ก็มาปลุกเบิ่งปลุกจังใดก็บ่ตีงปลุกจังใดก็บ่ตีงห่วยเอาขึ้นรถไปหาหมอแล้ววะ
เออ
ปลุกจังใดก็บ่ลืมตาบ่อื้อบ่หยังอยู่ซื่อๆอยู่
หาใจอยู่
หายใจอยู่
เออ
แต่ว่าปลุกจังใดก็บ่ตื่น
อืม
บัดนี้
เมื่อยบ่
ก็จนค่ำจนมืดแหละเนาะ
อืม
ลุงเล่กับบะเอก็เลยเอาขึ้นรถบัด
จักแงนไปเท่าไหร่ดอกโทรศัพท์ แล้วเห็นคนอยู่บ่โทรศัพท์แงนไปที่ไหนไปเบิ่งกันนะ
อ่ะจักเห็นละ
เอา
เบิ่งก็เด้อจักว่าเออ
ตั้งไว้แนวใดบ่เห็นบาดนี้
เบิ่งแต่หน้าโทรศัพท์เห็น
เออ
แล้วใคร
อยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เงินเนี่ยเราบอกภาษา
ไข้แล้ว
ดีขึ้นแล้วบอก
ดีแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
อ๋อ ฟังภาษาคุณเอ้ย
แบบงมงัวงมงัวอยู่หั่นเลย
จนตกใจนำเนาะ
แล้ววันนี้เราไปโรงพยาบาลนอนคืนนึงบ่
เออนอนคืนหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวนี้เรากินลูกกินข้าวกินน้ำได้แล้วเนาะ
กินแล้ว อันเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วพี่ซะสิอยู่ซื่อๆ
เออมาอยู่ซื่อๆเลย
เออเมื่อเราเป็นนะเรารับไปเลยบ่
หลับเออนอนแล้วก็นอนว่านอนเว้นนอนหยังธรรมดาหลายกินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนซื่อๆ
อืม เออเออเออ คนสวยกินข้าว
หากนอนแต่ว่าบ่นอนจังไดคือนอน
คือผิดปกติแท้
ยะ
เออนอนบ่
คนสวยกินข้าวฮะ
อย่างนี้ได้
ตีงบ่หยังนะ
อืม
ไปปลุกก็ปลุกจังไดแล้วก็บ่
ใหญ่ๆหรอก
นั่นบ่ปากบ่เว้าอยู่ซื่อๆอยู่
อืม
ถ้าเอาขึ้นรถก็ยัง
นักแล้ว
บ่รู้จักหยังเนาะ
แล้วก็เหมือนของพี่
อืม
อัน ได้บักเอขับรถให้หมอนั่นประขับรถบ่เป็นบาดนี้
อืม
<laughs> ถอยหลังก็บ่เป็น
อืม
ไปหน้าอย่างเดียวก็เลยโทรหาบักมืด
โอ
ว่ากำลังกัน
้
ต่อไฟอยู่มันว่าเดี๋ยวพุ่นละจัก2 ชั่วโมง
มันมามันว่า มันก็ตักเอาของหวานใส่ถุงแล้วก็กัดก้นไปเลยได้อันยักมันมามีเวลากินมันว่าน่ะ
อืม เออ
มันก็เอาใส่ถุงแล้วก็มัดมาแล้วก็กัดก้นแล้วขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยครับว่า อัน มันว่าอัน
มันขับรถไง
มันก็มันนั่นแหละมันก็ขับรถใหญ่แล้วกัดไปพร้อม
เออ เออ
เออกินไปพร้อม เป็นแล้วเป็นแห้งแต่บอกจักเขาโทรมาให้พาไปโรงพยาบาลมันว่า มันบอกนะ
หมอกับข้าวเก็บของนะ
ป้านาซานาซาโทรมาให้พา อันมันบอกเออลุงเสือบ่เลยเอิ้นว่าได้เลยว่า
นะบ่าว
น่ะบ้าพาไปโรงพยาบาลมันว่าได้นี่ล่ะ น่ะบ้าวมันว่านะ
ไปฮอดก็เอาขึ้นรถไว้เรียบร้อยแล้วคัน
เออ
เออ กับบักบิ๊กและนั่งพระทางหลังไปเป็นหมู่
อืม
ไปฮอดคอยกับป้าเอิ้นหมออยู่อนามัยแล้วไปเบิ่งก็หมออนามัยเพิ่นก็วัดแต่ความดันแหละเนาะ
ความดันแล้วปกติบ่ยา
ความดันก็ปกติเราว่า
แล้วก็ไปยังไงถึงรู้สึกตัว
ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็ แกก็ลืมตาอยู่แต่ถามอะไรก็ แกเบลอนะสมองเบลอนะ
มันคือไม่รับรู้มันบอก
อ๋อ
เออถามอะไรก็แบบว่าตอบยังบ่ทันได้นะยังงงยังมึนอยู่
อืม
หมอก็เที่ยวมาถามเที่ยวมาอันนี้อกเพิ่นนั่นแหละ
เออ
อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่หมอถามแล้วก็เป็นที่แบบสมองโรคหรือที่จะเปล่า
อืม เป็นกำลังใจให้ลุงเสือเนาะ
ให้หายไวๆเด้อ
ถ้าก็มาหายไวๆเด้อ
ไปไวแล้วกินใหม่เด้
หาย
เออ
อ
เออ
<laughs>
หายแล้วมามันสิไปตึกแหแล้วบ่มื้อนี้ไปหาปลาอีกแล้ว
โอ้บอกอ่า
อ้าว เห็นยาผ้าว่าอัน
อายุก็สิ
เห็นยาผ้าว่าอันเพิ่นเลยว่าเขาสิลงหนองบอกมื้อนี้ลงหนองนั่นน่ะ
เออลงหม่องหน้าพุ่นแหละ
โอ
เออว่าน้องนั่น้น่ะบ่ได้ลงจักเทื่อเราเว้าครั้งแรกบ่โอ๊ยแม่นปลาห้าหมอนี่บอกค่อยว่า
พัก โต
โอ้ย บ่แม่นว่าอันนั้นดอกแต่กี้เพิ่นบ่ได้ห่วง
โอ
เขาก็หากินซุปีนั่นล่ะ
้ โอ้บ่
จักมันสิมีปลาบ่น่ะเว้าจังซี่โลด
บ่
เออ
เด้ออันละว่าเมื่อวานนี่เราไปลงซื้อบัตรนะ60 บาท
เออ
ได้ปลาถ้วยหนึงคอยแล้วว่าเจ้าก็บ่ซื้อเอาซะยาจักล่ะเราวะ
บ่คักอยากไป
อยากไปนี่ล่ะ
มันมาคักซ้ำจะไปเพลงอ่ะเนาะ
เขาบ่ได้ปลาคอใหญ่เราวะ
อยากไปตัว
คอยบ่ได้ปลาคอน้อย
โอ้ยสะดุ้งเนาะ จะได้แต่ปลาขาวปลาอันนี้แหละ
มาดูคนสวยกินข้าวนะคะถ่ายคลิปไปด้วยถ่ายกินข้าวไป
โอ้ย กินข้าวบ่อายหมู่เลยวะ
เห็นแอนบอกว่าเห็นแอนบอกว่า คอยกินบักหวานได้ยอดวิวเป็นหมื่นพอวะอ่ะเดี๋ยวมาดูคน
พูน
ดูเลย
สวยกิน
เทิน
เอายังไง
อะคำตาตีเนี่ยแม่ปุ๊
เอาอีกแล้วอ้าปากใหญ่ๆตัว
เมื่อประสาทกระถ่ายสดข่อย
เออ
ได้หลักบักลาย
เออน่า
7,000
เอ้ย
7,000กว่าบ่
มาดูปุ๊กินบักหวานตาสวด
นี่นะคะ ตาสวด
คนอุ้ยตา ปานไข่ห่านบาดนี้เว้าเท่าใดแฮงเฮ็ดใส่
แม่มันก็สวดอยู่แล้ว
สวัสดีนะคะ
เว้าเท่าใดแฮงเฮ็ดใส่เฮ้ย คน
เออ
คน <laughs> อยากกินเท่าละอันไม่ผักก็ได้ลาวใส่อันเป็นปุ่มคือเขาลาวอันตัว
โอ้เดี๋ยวมันจะสวย
มันสิค่าคอบ่อ๋อมัน
อื
มันสีบ่
ม
สิบ่สวยบ่
งาม
โอ้กินก็ยังห่วงสวยอยู่
มันงามแต่กินแบบงามๆเลยเนาะ
โอ้ ยงึด
ตาสวดแล้วเนาะมันยังสิงาม
อ้าว
งึดคนสวยเด้อบาดนี้เด้อ
กินมะเขือเทศจะได้ขาวพี่เสือบอกว่า
อืม
กินมาตั้งแต่น้อยดูผิวเป็นเสือดิ
อืม ผิวจะได้สวย
ขาวมา
ขาวขาว
<laughs> ไปทางใดแล้วล่ะ
จริงๆมะเขือ ค่ะคุณนะคะ
คนขาวไปใส่แล้ว
นี่มะเขือเทศนะคะขาว
เอ้ยจะได้ขาวเหมือนพี่เสือ
อืม
โอ้งึดแล้ว